มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดงานปฐมนิเทศต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากอธิการบดี รวมถึงคณาจารย์ร่วมเปิดงานและกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่อีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครูเอกและครูเก๋นะครับเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญได้เลยครับขอเรียนเชิญครับ
ขออัญเชิญครูบายศรีทุกทิศา โปรดเสด็จลงมาร่วมด้วยอวยพรชัย ตกฤกษ์งามยามดีนั้นไซ ให้โห่ร้องรั่นของด้วยอวยพรชัย
บ้านนะครับ
จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ในงานในกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ในวันนี้นะครับ
ครูขอกล่าวถึงการเรียนในระดับนี้เล็กน้อยนะคะว่าการเรียนนั้นเนี่ย จากในระดับมัธยมศึกษาที่ผ่านมา นักศึกษาจะต้องพยายามปรับตัวนะคะปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการเรียน ในยุคใหม่นะคะควรเป็นไปอย่าง ที่มีเป้าหมาย อย่างที่ คนรู้เท่าทันสถานการณ์นะคะ การเรียนควรเป็นไปเพื่อเหมาะสม เพื่อที่จะสะสมความรู้และประสบการณ์ รู้จักที่จะสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับตนเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคน มีความสุขมีความสำเร็จสมดังปรารถนามีกำลังกายกำลังความคิดที่เข้มแข็งสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ทั้งปวงแล้วก็สำเร็จการศึกษาไปทุกๆคนเลยนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครูขอเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ณ บัดนี้ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เพื่อนๆได้พบคณาจารย์กันไปแล้ว เราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันก่อนค่ะ
คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานจริงๆแล้วก็คือเราจะต้องต้อนรับนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ในปีการศึกษา 2556 ตรงนี้นะคะและที่สำคัญก็คือว่านักศึกษาใหม่จะได้รู้จักผู้บริหารรู้จักเพื่อนด้วยกันตามคณะต่างๆนะคะวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 คณะด้วยกันคือคณะบริหารธุรกิจคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและแบบแฟชั่นคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็คณะบริหารธุรกิจนะคะที่นักศึกษาใหม่เราจะต้องมีการ ต้อนรับกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องแนะนำมหาวิทยาลัยให้รู้จักว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะประพฤติตนอย่างไรและจะถึงจะมีความสำเร็จในการศึกษาจบออกไปเป็นพลเมืองที่ดีนะคะค่ะนักศึกษาใหม่ทุกคนของมหาวิทยาลัยนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถที่ทำไมถึงพูดว่ามีความสามารถเพราะว่าสามารถที่จะสอบผ่านเข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่สำคัญที่สุดก็คือขณะที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยต้องประพฤติตนให้เป็นคนดีนะคะตามระเบียบวินัย สำเร็จออกไปจะได้เป็นคนดีตามที่มหาวิทยาลัยต้องการแล้วก็มหาวิทยาลัยจะชื่นชมยินดีกับทั้งนักศึกษาและผู้ปกครองในที่สุดนะคะหลังจากสำเร็จการศึกษานะคะ
นอกจากเพื่อนๆจะได้รู้จักกับอาจารย์กันไปแล้ว ยังมีการให้ตัวแทนนักศึกษาจากคณะต่างๆ มามอบมาลัยให้กับคณาจารย์เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอีกด้วยค่ะ
ข้าพเจ้า ขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภท จะร่วมกันเป็นพลังแผ่นดิน เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติด กลับมาทำลาย มาตุภูมิของเรา
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการมอบโล่รางวัลให้กับนักศึกษาที่ทำประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยอีกด้วย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ช่วงต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ มอบโล่ นะครับให้กับตัวแทนนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นองค์การนักศึกษา หรือสภานักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูเยี่ยงอย่างเอาไว้บุคคลเหล่านี้แหละ เป็นตัวแทนที่เสียสละทำงานเพื่อมหาวิทยาลัย
ไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลกันค่ะ ว่าแต่ละคนทำประโยชน์ในด้านไหนกันบ้าง
สวัสดีครับผมนายธนานินทรมณีครับเป็นนักศึกษาจากคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นครับผม
ค่ะปาริดารัชตะกุลพรนะคะคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะ
ค่ะ ชื่อชยาทิพย์จิรมงคลค่ะ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะ
รู้สึกดีมากครับที่ได้รับรางวัล ด้านกิจกรรมดีเด่นในวันนี้นะครับก็ เป็นผลของการที่ พวกผมได้ทำกิจกรรมครับในมหาลัยช่วยเหลือมหาลัยนะครับพี่ก็อยากจะให้น้องๆรุ่นต่อๆไปหรือว่าน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยได้ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมไหนที่เราสามารถทำได้ก็ขอให้น้องๆช่วยกันเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
ค่ะก็เหมือนกันนะคะ ว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นช่วยเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้นักศึกษานะคะมีคุณภาพมากขึ้นนอกเหนือจากการเรียนอย่างเดียวนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจที่จะ ร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยนะคะถ้าน้องเต็มใจก็ขอ เชิญมาร่วมกันทำงานเพื่อมหาลัยของเรานะคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้กันมาช่วยร่วมทำกิจกรรมในมหาลัยนะคะ เราจะได้พบเพื่อนใหม่นะคะ ได้พบสังคมใหม่ๆ เราจะได้มีโอกาสที่ดีนะคะ ในการทำงานด้วยค่ะ